เพลงที่หนูแต่งอะ มาเร็ว หนึ่ง สอง สาม
อา อา
เร็ว ปู่อยากฟัง
โอเค ก็ว่าสิไปตลาด ไปซื้อผักกาดให้อีแม่ เหลียวเบิ่งท้องฟ้าคือเป็นสีแลแล จักอีแม่มาใส่หยังยามนี้ ก็คงสิได้ไปซื้อให้เลาหั้นล่ะ เดี๋ยวเลาสิหาว่าเราเป็นลูกทรพี แต่ละมื้อแต่ละวันเลาก็จ่มดีดี โอ๊ย ไปซื้อให้เลาซะก่อน ได้จักรยานแก่นรถห้างห้าง ฟ้าวจั่นไปซื้อร้านค้า ได้ผักกาดสองหัวก็ฟ้าวจั่นกลับมา ฮ้วยฮ้วยฝนหัวลงแล้ว ฝนตกฮำหัวหัวเปียกมอเนาะ คือมาคักแท้น้อลืมเสื้อกันฝนยากแท้น้อ ผักกาดเลยต้องเปียกฝน โอ๊ย บ่อยากจ่มให้แม่ เดี๋ยวบาปตาย เปียกมอยอดจากฝน ไอ้มอยอ เราสิท่าให้ฝนเซาก็คงบ่เซาไง คงสิได้พักฝนกัน โอ้ จั่งแม่นข้อยนาย โอ๊ยตาย ฝนตกฮำหัว
เออ <laughs> เก่ง
อืม
ๆ ๆ ๆ ภูตาล่ะ ภูตามาร้องสักเพลงหน่อย ภูตะ
จอมกวน กวนงานโอ้
ตะวัน
โทษ ขอโทษ
ภูตะ มาร้องเพลงให้ปู่ฟังสักเพลงหน่อย อ้าว ไปแล้ว
อ้าว
ๆ โอ๊ย อยู่ในไลฟ์ อยู่ในไอ้แชตนี่นี่ก็ยังแล่นหนีปู่อยู่เนาะลูกเอ๊ย
<chuckles>
สิไปนอนอยู่นำจักเป็นเดือนซะบ่ จั่งค่อยสิลึง
<chuckles>
<chuckles> ไปแล้ว
<chuckles> เป็นจั่งใดบุ
<chuckles> เห็น ลองเปิดภาพนิ่งให้เบิ่งมันเป็นจั่งใด มันสิ มันสิเฮ็ดหน้าแบบใด
อืม ก็ บ่ มันก็เว้าอยู่เดะ มื้อนั้นก็ มันก็ว่าปู่อยู่เดะล่ะ <chuckles> แต่ว่าถ้าบ่คุยกันแบบนี้น่ะ
<chuckles>
มันเว้าอยู่
อ๋อ <chuckles>
แต่ว่าคันคุยกัน เป็นจั่งใดบุ <chuckles>
<chuckles> แล่นอย่างเดียวเลย
อืม
อ่า ผู้อื่นบ่เป็นหยัง
<chuckles>
<chuckles> โอเค เอาแค่นี้แหละ